รอ
เป๊ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับตัวผมครับผม
อืม ตัวเมื่อเช้า
ยังรออยู่นะครับสำหรับการทดสอบแนวต้านที่หนึ่งสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเส้นสองร้อยวันผมคิดว่ายัง ความเสี่ยงของเซ็ตเนี่ยก็หลังจากถ้าทดสอบแล้วไม่ผ่านจะมีความเสี่ยงในการปรับฐานนะครับ
ค่ะไม่ผ่านนะพี่แกก็มองว่าลงต่อนะ
ครับผม ใช่ครับ
อืมค่ะ ตอนนี้ก็ย่อๆลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปดอยู่นะคะ
ก็ยังยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่า key ของ
อ๋อ
support หลักนะครับของ SET Index ในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าห้านะครับถ้า
อืม
การลงเนี่ยหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จุดลงไปนะครับคนที่มีหุ้นอยู่ผมคิดว่าอาจจะต้อง ขายนะครับ
อืม
เพื่อลงมารับคืนด้านล่างครับคิดว่ามีโอกาสย่อค่อนข้างเยอะครับผม
อืม
ในกรณีที่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ
อืมอืมตอนนี้ยังยืนยืนเหนือเหนืออยู่นะฮะทรงๆมันนะฮะ
ครับผม ใช่ครับเพราะนั้นก็ย่อๆอาจจะยืน
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับตรงนั้นก็ดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะฟื้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแนวต้านที่แบบในอดีตนะครับเคยทดสอบผ่านเพราะนั้นก็ยังดูเสี่ยงครับที่จะเข้าไปซื้อครับผม
อืมค่ะค่ะเมื่อเช้าแตะไปที่ลุไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ก็ก็ก็เกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แหละครับแต่ที่พอมันพลิกลงมาก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ
อืมอืม ต้องยันให้เหนือ หนึ่งสี่เจ็ดห้า ถึงจะไปได้นะฮะ
อ่าต้องหนึ่งสี่แปดขึ้นไปอะครับ
หนึ่งสี่แปดศูนย์
ถึงจะ confirm ว่าทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้ครับเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เหมือนกับมีการทะลุนะครับประมาณสองวันแต่ว่าวันที่สามยืนไม่ได้แล้วก็เป็นจุด
อืม
high ของรอบไปครับผมเพราะนั้นครั้งนี้ก็ต้องระวังอยู่ดีครับผม
ค่ะจุด ค่ะค่ะอ่ะตามต่อเมื่อเช้านะคะ
ครับ
ตัวที่เล่นกันเมื่อเช้าค่ะ
ทุเล่นทุเล่นซึมซึมแล้วครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่าตัว Loxley นะครับ Loxley Loxley ก็ยืนอ่า
เล่รักล็อกเล่
ห้าบาทห้าศูนย์ห้านะครับถึงห้าจุดสองก็ยังไม่หลุดห้าบาทนะครับยังพอมีโอกาส
อือฮะ
sideway up ขึ้นไปนะครับมองแนวต้านไว้ที่
อืมอืม
ห้าจุดห้าศูนย์ครับผมสำหรับตัวของ Loxley ครับแต่ว่าหลุดห้าบาทขอ cut loss ออกมาก่อนนะครับ
อืมอืมตามเทคนิคใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มันห้าบาทสิบเนาะ
ใช่ครับ
ตัวตัวนี้เทคนิคมันเป็นยังไงที่ระบุฮะ
ก็เมื่อวานนี้เริ่มมีแรงเหมือนกับสัญญาณซื้อเข้ามาสั้นๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยควรจะขึ้นต่อพอไม่ขึ้นปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่า volume จะบางไปนิดหนึ่งเพราะนั้นเลยต้องรออีกสักวันหรือสองวันถ้าโชคดีนะครับหรือว่าหุ้นเขาเป็นขาขึ้นเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ
ขาขึ้นใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ขาขึ้นมันจะมีแรงซื้อกลับมาแหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับควรจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับในวันสองวันนี้แหละครับผม
อืมในวันสองวันซื้อดัก
ใช่ครับ
ดักวอลลุ่มหรือเปล่าหรือว่าดักอะไรฮะที่พูดถึง
จากวอลลุ่มเนี่ยนะครับจากเงินที่คนเล่นกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับจะสลับกลุ่มไปเรื่อยๆครับเท่าที่เราดูอยู่นะครับ
อ๋อ อืม อืมค่ะค่ะ ค่ะแล้วมีตัวไหนวอลลุ่มแปลกๆช่วงบ่ายได้บ้างคะ
หุ้นแปลกๆแหละครับ
อืม
คิดว่าถ้าตลาดมันไม่ผ่านอย่างนี้ผมคิดว่ายังยังรอดีกว่าครับแล้วก็ไปโฟกัสที่ตัวของตัว
อืม
ฟิวเจอร์นะครับซีรีส์ Z
ค่ะ อ่าเชิญค่ะ
นะครับก็ยังรอนะครับหลุด หนึ่งพัน ระดับ หนึ่งพัน นะครับลงมานะครับก็จะมีโอกาสลงต่อนะครับทดสอบ เก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับที่เส้นสองร้อยวันซึ่งตรงนั้นถ้าหลุดก็จะเป็นจังหวะของการ short เพิ่มเลยนะครับ
อืม ค่ะ short เพิ่มนะฮะมองทางลงอยู่นะ
ลงครับลงครับแถวนี้ซื้อไม่เป็นครับบอกเลยครับตั้งแต่
อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ขึ้นมานี่ยังไม่มีซื้อเลยครับ
ของแกขอให้ลง
ลองอย่างเดียว
ของพิธีเขาให้ลง <laughs> ค่ะค่ะแล้วในส่วนของทองคำเลยค่ะ
ตัวทองคำนะครับก็ยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระดับ
เท่าไหร่เอ่ย หมื่นแปดเก้าแปดศูนย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับมันอยู่ระหว่างหนึ่ง หนึ่งหมื่นตัวกรอบของทองนะครับจะอยู่ในกรอบ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผมเล่นในกรอบนี้ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทองเนี่ยคือแนวโน้มเป็น
ค่ะ
sideway down แต่ว่าถ้าลงไปแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับของราคาทองคิดว่าเป็นระดับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อครับ
ก็ประมาณหมื่นหนึ่งไหม หมื่นเจ็ดพัน
ไม่ถึงครับ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดไม่ถึงครับก็ตรงที่ถ้าเป็นตัวของตัวซีรีส์ซีรีส์ V นะครับตัว จี เอฟ วี จะมีแนวรับอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ครับผม
แปดพันหกร้อยค่ะอืม
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นระดับที่น่าสนใจครับ
ซื้อมาหมื่นแปดพันห้าร้อยล่ะ
ซื้อมา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ตรงนี้ take profit ได้นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ร้อยเดียว
แต่ว่าถ้ารออีกสักระยะหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทองอาจจะเป็น ในแง่ของการ sideway down เนี่ยถ้าลงมามองเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับเพราะนั้นก็ ตรงนี้เนี่ยอาจจะซื้อขายนะครับแล้วก็ไปรับคืนด้านล่างนะครับคิดว่าพอมี gap ให้เล่นอยู่ครับ
แกปเป็นที่แปดหมื่นแปดหกร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
อ๋อ สี่ร้อยกว่าบาทนะ
ครับผม
อืมอืมแล้วนี่วันนี้วันที่สิบหกหวยออกแล้วพรุ่งนี้ ยู เอส เอ ก็ออก
ครับผม
นะ
ก็
ลองมองว่าเขาเป็นไงอ่ะพรุ่งนี้
มองมองว่าไงคือถ้ามันทำได้มันก็ประกาศมาตั้งนานแล้วครับแต่มันยังไม่ประกาศเนี่ยครับก็เลย
อ๋อคิด คิดว่าทำไม่ได้เนาะ
ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจกันครับ
อืมอืมถ้าเขาทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอ่ะลอง
แล้ว เอ่ออย่างน้อยๆก็คือเอ่อเขาเรียก อัตราผลตอบแทนนะครับของพันธบัตรเนี่ยมันจะพุ่งแรงซึ่งมันจะบังคับให้ตัวของหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ปรับตัวลดลงเพราะว่านักลงทุนเนี่ยต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้นใช่ครับ
เอาเงินไปใส่พัน อ๋อสมมติถ้าอเมริกาล้มละลายไม่มีเงินชำระหนี้ใช่ไหม
มันไม่ล้มหรอกครับแต่ว่าตอนนี้เขาเล่นการเมืองกันอยู่ครับเพราะว่าเขาแค่เซ็น
เออก็ ก็มันล้มแหละไม่มีตังค์จ่ายก็บอกแล้ว
ไม่แต่เขาขยายเพดานได้ครับผมแค่เซ็นสัญญาหรือว่ายกมือโหวตเนี่ยครับก็เลื่อนต่อไปเลื่อนต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม เออ
เพราะฉะนั้นช่วงสั้นคิดว่าก็ดูคืนนี้ครับมันการเมืองมันจะเรียบร้อยหรือเปล่าครับช่วงวันสองวันนี้
ค่ะ เออ เออเออเออโอเคโอเคลอง
แต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักก็คือคิดว่ายังดูเสี่ยงครับ
เออลองมาว่าเสี่ยงอยู่อืม
ครับผม
ได้ได้ลองเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อนะ
ได้ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ